สวัสดีครับพี่น้องนะครับอืมบ่าวป้อมนะครับ เอาข่าวนะครับ ผู้โชคดี มาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ข่าวรอบนี้นะครับเป็น ผู้โชคดีนะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นพนักงานนะครับ โรงงานฮิตาชินะครับอ่าหน่วยงาน เค ดี พี นะครับขีดสามนะครับ ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งใบนะครับ หกล้านบาทครับพี่น้องปาดหกล้านบาทนะครับพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับ จากข่าวนะครับก็บอกว่าวันที่ สิบหก กับวันนี้แหละครับ ที่สภ.กบินบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ได้รับแจ้งจาก นางสาวครับจารุวรรณนะครับ อายุสิบเก้า ยี่สิบเก้า ปีครับ เพิ่นอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์เก้า นะครับหมู่หนึ่งนะครับตำบลนามะเขือนะครับอำเภอสาขัน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับอุ้ยใกล้ๆบ้านเราเนี่ยครับปัจจุบันทำงานอยู่โรงงานฮิตาชิครับพี่น้อง อยู่ที่อำเภอกบินบุรีครับ จังหวัดปราจีนนะครับ อ่านะครับ เพิ่นเพิ่นก็มาแจ้งครับว่าตัวนี้นะครับถูกรางวัลที่หนึ่งครับ หมายเลข สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ครับ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมครับ สองห้าหกสาม ครับ งวดที่ สี่สิบแปด ชุดที่ ยี่สิบเจ็ด ครับจำนวนหนึ่งใบครับ เป็นเงิน หก ล้านบาทครับ จึงมาลงบันทึกประจำวันนะครับ ไว้เป็นหลักฐานครับพี่น้องนะครับ จากการสอบถามนะครับ นางสาวจรุวรรณนะครับ บอกว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่ครับที่ตลาดทรัพย์เจริญครับ ตรงข้ามกับหน้าเขตอุตสาหกรรมกบินครับที่ทำงานอยู่ครับ โดยแม่ค้าครับเป็นคนหยิบให้นะครับ ประกอบกับเพื่อนได้ติดตามนะครับ TikTok ครับ เพื่อนบอกว่านะครับให้ดูลอตเตอรี่ที่มีรูปผีน้อยจะถูกรางวัลนะครับ เขาก็เลยหยิบมาหนึ่งใบครับพี่น้องจน วันนี้ครับ ซึ่งเป็นวันออกรางวัลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล จึงมาตรวจนะครับ ปรากฏว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้องครับอ่าก็ไม่ได้ฝันหรือว่ามีลางสังหรณ์อะไรครับ แต่เมื่อรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจอย่างมากครับ และคิดว่าจะนำเงินนะครับ ไปปลูกบ้านนะครับเพราะยังมีบ้านกับนำไปชำระค่างวดรถปิกอัพนะครับที่ซื้อมาส่วนเงินที่เหลือก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรครับ และยังไม่ลาออกจากงานนะครับ คงทำงานที่เดิมครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับ สาวน้อยนะครับ ผู้โชคดีนะครับ คนกาฬสินธุ์นะครับ ไปทำงานปราจีนคนนี้ด้วยครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวป้อมด้วยครับ แล้วเจอกับบ่าวป้อมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ